สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ทำกล่องไฟหมุนนะครับแบบบ้านๆนะครับทำประกอบใช้เองไว้รับงาน ไฟกล่องไฟงานวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูให้ดูวงจรนะครับ ส่วนโครงนะครับเราจะเอาเท่าไรมันอยู่ที่อุปกรณ์ภายในของเรานะครับ เรา ลองวางอุปกรณ์ดูแล้วเราตีกรอบเผื่อนะครับ มันก็จะเป็นกรอบตัวนี้ออกมา ต้องดูแต่ละ ชุดนี้นะครับชุดนี้แล้วก็ชุดมอเตอร์ ถ้าเป็นแต่ละที่จะทำอาจจะไม่เท่ากันแต่ในส่วนของผมจะเท่ากล่อง body จะเท่ากันทั้งหมด เพราะว่าอุปกรณ์มันจะเป็นเซตเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้โครงกล่องนะครับใช้เหล็ก นิ้วคูณนิ้วได้นะครับแต่ผมใช้นิ้วคูณนิ้วทั้งหมดเลย กล่องจะสามารถตั้งและก็นอนได้นะครับ แนวตั้งก็จะใส่เหล็ก หน้าแปลนแบบนี้นะครับ สามารถยึดน็อตได้4ตัว ตัวนี้จะเป็นแกนเพลา1นิ้วนะครับ ส่วนวงจรไฟ นี่ดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นไฟเข้า คือไฟที่ไปออกตรงปลายเพลานะครับเนี่ย ไฟจะมาอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยจะมานี้ แล้วมาลงอยู่ตรงนี้ มารออยู่ตรงนี้นะครับ ชุดลูกปืนชุดสะพานไฟนะครับบางคนใช้ เป็น ซูเปอร์ลีนกึ่งด้วยแล้วก็มีทองเหลืองนะครับแต่ของผมจะเป็นเม็ดลูกปืนนะครับ ไฟมารออยู่ตรงนี้นะครับใช้วิธีการเชื่อมเหล็ก เชื่อมหัวน็อต ขันยึดเข้าไปแล้วไฟก็จะออกตรง ที่บ่าลูกปืนนะครับจะมีออกมาตรงนี้ก็จะไป2เส้นนะครับลูกปืน2ตัวเนี่ยก็คือไฟไปคนละสายกันนะครับจะไม่ถึงกัน โดยมีฉนวนนะครับอยู่ตรงเพลา ฉนวนตัวนี้ทำด้วยกลึงด้วยซูเปอร์ลีนนะครับ แท่งซูเปอร์ลีน กลึงออกมาให้ใส่กันพอดี กับลูกปืนกับเพลานะครับกลึงรูให้ได้ขนาดเพลา แล้วก็ กลึงภายนอกให้ได้บ่าลูกปืน นี่นะครับจะเลือกใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับเบอร์30กว่าๆนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เซาะร่องเพลานะครับนี่ใช้วิธีเจียนะครับถ้าใครจะให้ลงกลึงทำให้เลยก็ได้นี่ออกมาอย่างนี้ ก็มาโผล่ตรงนี้นะครับ ไฟเสียบตรงนี้ป้อนไฟเข้ามาไฟก็จะมารออยู่นี้เลย โดยที่ตรงนี้มันจะไม่ได้พันกันนะครับบางคนไม่เข้าใจไม่พันนะครับลูกปืนก็หมุนไปแต่ลูกปืนอย่างเดียว ลูกปืนก็หมุนไปอิสระทุกอย่างหมุนอิสระหมด ไฟจอรออยู่นี่ครับพร้อมที่จะออกจากนี้ไป ไฟก็จะมาตลอดอยู่ตรงนี้ครับหลักการเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ใช้ ถอดแบบมาจากชุดมอเตอร์ครับวงแหวน slip ring พกมอเตอร์นะครับ มอเตอร์พกได ปั่นไฟอะไรอย่างเงี้ยไดปั่นไฟรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับมอเตอร์ไดนาโมมันก็ถอดหลักการมาจาก ตัวนี้ครับถอดหลักการมาจากตัวนั้นครับ ทีนี้นะครับ ชุดหมุน จะควบคุมด้วยกล่อง จะควบคุมด้วยมอเตอร์ปั่นน้ำฝนนะครับชุดหมุน ใช้วิธีการทดเฟือง แล้วถึงจะออกมาเป็นรอบนะครับ ถ้ารอบมันเร็วไปก็จะใช้ ตัวทดรอบนะครับ ตัวนี้จะปรับรอบได้จะเป็นควบคุมมอเตอร์นะครับรอบ speed control speed มอเตอร์ โดย ต่อเข้านี่มานะครับแล้วก็ เข้า หม้อแปลง แล้วก็ พอออกจากหม้อแปลงจะมาเข้าไดโอดนะครับ ตรงหม้อแปลงจะเป็นไฟกระแสสลับ พอเข้าไดโอดจะเป็นไฟกระแสตรงนะครับไดโอดมีหน้าที่เลี้ยงกระแสพอกระแสตรงก็เข้ามอเตอร์ได้เลยเพราะว่ามอเตอร์จะรับไฟกระแสตรงนะครับไฟ DC เดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับป้อน ให้มอเตอร์ทำงานนะครับเสียบตรงนี้เห็นไหมครับ มอเตอร์ก็จะหมุน โดยที่ตัวนี้นะครับหมุนปรับรอบได้ เดี๋ยวผมจะให้มันช้ากว่านี้ ครับจะช้า ครับจะเอาช้ากว่านี้ก็ได้ เห็นไหมครับจะช้า จะเอาเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่อันนี้คือปรับสุดละ ดูอย่างนี้เหมือนไม่เร็วนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปใส่ที่ตัวหลอดการหลอดไฟแล้ว ต้องลดลงนะครับเร็วมาก เพราะมันเป็นวงใหญ่ อย่างนี้เลยครับการทำงานก็จะประมาณอย่างนี้ ทีนี้ไฟก็อันนี้เรายังไม่ได้ปล่อยไฟเข้ามานะครับแต่ถ้าปล่อยไฟเข้ามาอันตรายนะครับอย่ามาโดนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นเหล็ก ถ้าเราเสียบปุ๊บไฟก็จะลอยอยู่นี่ก็หมุนนะเห็นไหมอันนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับเห็นไหม มันก็จะหมุนไปของมันอิสระ โดยใช้ลูกปืน ตุ๊กตานะครับประคองไว้ กดไว้ ครับมอเตอร์ก็จะหมุนไปอย่างนี้ ส่วนแป้นแล้วแต่เราจะเลือกใช้จะเป็นหมุนนอนหมุนนอนก็ใช้หมุนข้างอย่างนี้ก็ได้ ถ้าหมุนตั้งก็จะเป็นกลวย หรือเป็นพัดอย่างนี้ได้หมดนะครับ นี่เห็นไหมครับ อย่างนี้ นะครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับ ก็หลักการทำก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำต่อยอดดูสงสัยก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ พบกันใหม่นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ